สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้และก็เพจคนบักหวยสนมนิวนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้วถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผมก็เดินทางไปที่วัดแจ้งหนองว่าตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เป็นพิธียกเสาเอกเสาโทหรือว่าพิธีบวงสรวงนั่นแหละครับตามโบราณที่เคยปฏิบัติกันมาระหว่างประกอบพิธีทางด้านของเจ้าภาพแล้วก็ชาวบ้านไปส่องตัวเลข <laughs> จะยังไงจะได้ตัวไหนเดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวขออนุญาตเอาภาพข่าวที่ผมไปทำข่าวแล้วมาขึ้นเล็กเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะนิดเดียวก็พอนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราได้ตัวเลขตัวไหนเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่1 มีนาคมนี้ครับ
เลิกศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่วัดแจ้งหนองว่า มีการยกเสาเอกเสาโทเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยมีเกจิชื่อดังมาทำพิธีกันนะครับมีชาวบ้านญาติโยมมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น ที่ทำเอาเหล่านักเสี่ยงโชคพลาดไม่ได้ก็คือการส่องเลขรูป ธูปเสี่ยงทายอ่ะ ก็เฝ้ารอว่าจะมีเลขอะไรเห็นบ้างนะครับ ปรากฏว่าเห็น3ตัวตรงๆเลย เอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเขาก็เชื่อแบบนี้บอกว่างานบุญใหญ่หรือว่าพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
อืม
มักจะนำพาโชคลาภมาให้
452คุณว่าตรงเหรอ
เนี่ย
อาจจะโต๊ดก็ได้คุณ
ก็
อาจจะเต็งก็ได้
<laughs> ซื้อกลับไปกลับมาแล้วกัน
เออ
กลัวว่ามันจะไม่ถูกใช่ป่ะคุณซื้อป่ะงวดนี้
ตะกี้เพิ่งจิ้มเองตอนเบรกอะ
อ๋อเหรอ
ลืมแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้หวยออกแล้วนี่ก็เลยจัดไป หนึ่งเลข
ตัวเลขที่ได้ก็คือ452นะ452นะครับเป็นเป็นเลขตัวเลขที่สวยนะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ <laughs> ชาวบ้านก็ไปหาซื้อแหละไปหาซื้อควานซื้อมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าบางคนไปเห็นแล้วก็ไปควานซื้อลอตเตอรี่กันแต่ว่า ผมฟังจากเสียงชาวบ้านนะครับตัวเลขที่ได้มาเนี่ยที่ผมไปถ่ายก็คือก็ถามว่ามีได้ตัวไหนผมก็บอกว่า452ซึ่งวันก่อนงานเขาก็จุดธูปเหมือนกันจุดธูปได้4ไม่ใช่542ประมาณนี้542ครับซึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันนี่แหละ ไอ้ตรงที่เขาจุดเนี่ยจะเป็นจุดช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนมันก็ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ <laughs> โอ้บางคนบอกโอ้ยไม่มีแล้วไปซื้อไปหาซื้อใต้ดินตรงดิน มันก็ไม่มีนะฮะก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับตัวนี้542หรือ4 452 542 452คือมันตัวเดียวกันนะมันเป็นตัวเดียวกันนี่แหละใครชอบตัวไหนจับคู่ยังไงได้ตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับก็เอาตัวเลขในงานประกอบพิธี วางศิลาฤกษ์พิธีบวงสรวง ยกเสาเอกเสาโทมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ รวยรวยเฮงเฮงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>